สวัสดีครับ อาร์จาก flex training studio dot com นะครับผมก็วันนี้เนี่ยมากับหัวข้อที่ชื่อว่าวิตามินอะไรสร้างกล้ามและทำให้ผิวดีด้วย เท้าความก่อนเว้ยคือพี่เนี่ยเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องเออการฝึกการออกกำลังกายเนาะแต่ว่าพี่ก็ไม่ละเลยเว้ยที่จะดูแลเรื่องผิวพรรณหน้าตา เพราะว่า เอาจริงเว้ยผู้ชายอ่ะการการสร้างกล้ามเนื้อการออกกำลังกาย มันคือการดูแลตัวเองเว้ยซึ่งเป็นการดูแลตัวเององค์รวม ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าสมมตินะ ไป ที่ฟิตเนสไปที่ยิมเงี้ยแล้วก็เจอผู้ชายกล้ามใหญ่เล่นฮึดฮัดฮึดฮัดเหงื่อแตกเต็มเลยลุกออกมาจากเบาะเนี่ยโอ้โหสิวแม่งอย่างกับคางคก ผู้หญิงเห็นละโอ้ย แม่งไม่กล้าเล่นต่อเลยกลัวหนองมันจะติดเสื้อเขานึกออกปะฉะนั้นเนี่ยคืออย่าเอาแต่กล้ามอย่างเดียวเราจะต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับผมมันมัน มันดูดีกว่าเออถ้าถ้ากล้ามใหญ่แต่สิวเขอะแบบเป็นคางคกอะสู้กล้ามเล็กลงแต่ว่าผิวพรรณดีดีกว่า นึกออกไหมมันคือเรื่องของ personality ด้วยนะครับผมโอเคทีนี้ เเราอาจจะเคยได้ยินไว้ว่า มันมีหลายชื่อวิตามินหลายตัวบลาบลาบลานู่นนี่นั่นมันอาจจะมีคำคำหนึ่งที่มันเข้าหูเราบ้าง สิ่งที่พี่จะพูดถึงต่อไปนี้คือคำว่ากลูตาไทโอน แต่ว่าไม่ได้บอกว่าให้ฉีดนะ จะฉีดก็ได้แล้วแต่แต่ว่า สายสารกระตุ้นเราฉีดกันมาเยอะละ <laughs> ฉะนั้นเราอาจจะเพิ่มการดูแลจากข้างในมากกว่านะครับผมโอเคก็คือกลูตาไทโอนเนี่ยมันช่วยอะไรบ้าง อืมเราอาจจะได้ยินบ่อยๆฮะแต่ว่ากลูตาไทโอนช่วยอะไรกลูตาไทโอนเนี่ย อ่ามันช่วยเรื่องของต้านอนุมูลอิสระหรือที่เรียกว่า antioxidant คือมันทำให้เอาง่ายๆคือผิวพรรณของเราเนี่ยมันเซลล์ของเราเนี่ยมันจะมีการตายการเสื่อมของเซลล์อยู่ ฉะนั้นเนี่ยมันช่วยยืดอายุ อ่า อนุมูลอิสระเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับ ตัว สิ่งที่ทำให้เซลล์เสื่อมได้ไวนะครับแล้วก็มันช่วย antioxidant ตรงนี้ อีกหนึ่งอย่างเนี่ยข้อดีของมันเนี่ยคือช่วยสังเคราะห์โปรตีนแล้วก็ลดค่าอัตราของ apoptosis คำว่า apoptosis เนี่ยหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยมันคืออะไรวะใช่ป่ะ apoptosis เนี่ยมันจะตรงข้ามกับ hypertrophy หรือว่าสังเคราะห์นะครับ apoptosis เนี่ย มันคือการเสื่อมสลายหรือสูญสลายกลูตาไทโอนเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์โปรตีนเพื่อลดการเสื่อมนั่นเอง อีกหนึ่งอย่างมันช่วยในเรื่องของรีไซเคิลตัววิตามินซีและวิตามิน อี ซึ่งสองตัวเนี้ยมันอยู่ในกลุ่มของ antioxidant เหมือนกัน และอันสุดท้ายมันช่วยให้ผิวใสสว่างกระจ่างขึ้น เพราะอะไร เพราะอะไร ตัวมันเนี่ย ตัวมันเนี่ย มันทำปฏิกิริยาในเชิงที่เรียกว่า inhibit tyrosinase นะครับ inhibit tyrosinase เนี่ย ไอตัว tyrosinase มันเป็นกระบวนการที่จะทำให้เมลานินเนี่ย มัน turn จากสีเข้มเป็นสีอ่อน เอาง่ายๆเลยคือมันทำให้เกิดความผิดปกติ ของเม็ดสี เมลานินเนี่ยมันทำหน้าที่ในการทำให้ผิวคล้ำขึ้นเพื่อลดการเกิดมะเร็งผิวหนังถูกป่ะ ทีนี้ ไอตัวกลูตาไทโอนเนี่ย มัน inhibit หรือมันยับยั้งกระบวนการที่จะทำให้ เมลานินจากสีเข้ม ตรงเนี้ยให้มันกลายเป็นอ่อน ฉะนั้นเนี่ยผิวเราจึงสว่างกระจ่างใสขึ้นนั่นเอง อืมทีนี้เฮ้ยเรารู้แล้วว่าเฮ้ยกลูตาไทโอนแม่งดีว่ะ แม่งดี แต่ไอ้ครั้นผู้ชายอย่างเราจะไป drip กลูตาไทโอนในคลินิกก็อาจจะกระไรอยู่ถูกป่ะ ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดหรอกซึ่งจริงพี่ก็เริ่มมีมีการดีลกันระหว่างเอ่อ FLEX เนี่ยกับคลินิกที่หนึ่งซึ่ง หลังจากนี้เนี่ยซึ่งพี่ก็เริ่มปล่อยมาเรื่อยๆแหละเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับดูแลตัวเอง ก็จะเป็นการดูแลในลักษณะที่ เหมาะกับผู้ชายโดยตรงคือส่วนใหญ่ผู้ชายจะไม่ค่อยเข้าคลินิกพวกพวกทำพวกเสริมความงามอยู่แล้วใช่ป่ะบางทีก็ค่าๆเขินๆแต่ด้วยความที่โลกมันเปลี่ยนไปแต่ผู้ชายเล่นกล้ามอย่างเราก็คง ไม่เอะอะเข้าเอะอะเข้า คือเอ่อ คือของพี่เนี่ยอันนี้นอกเรื่องนะครับพี่เนี่ยมีการดีลกับทางคลินิกนะครับโดยที่ตัวพี่เองเนี่ยเป็นที่ปรึกษาในแง่ของการดูแลตรงนี้คือเขาก็ขอคำปรึกษาว่าเอ้ยคนใช้สารกระตุ้นเนี่ยมี pain point ยังไงบ้างผู้ชายใช้สารกระตุ้นมี pain point ยังไงบ้าง ก็อาจจะเป็นผิวมันผิวคล้ำสิวสิวขึ้น ขนคุดหรือแม้แต่กระทั่ง การระเบิด ไขมันเฉพาะจุดเฮ้ยแม่งทำได้จริงแต่เดี๋ยวพี่ค่อยอธิบายกลไกของมันซึ่งจริงๆพี่ ตัวพี่เองอ่ะไม่ไม่ซื้อคำว่าไม่ซื้อในที่ในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าเฮ้ยกู กูว่ามันลวงโลกว่ะแต่ว่าพอไป test เฮ้ยแม่งใช้ได้ว่ะแต่เดี๋ยวค่อยอธิบายเรื่องของกลไกมันอีกทีหนึ่งฉะนั้นเนี่ย หลังๆจากเนี้ยอ่าหลังๆจากเนี้ย มันก็จะมีคอนเทนต์ในลักษณะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับในแง่ของเอ่อความสวยความงาม เพิ่มขึ้นแล้วก็แน่นอนสำหรับคนที่ติดต่อ เอ่อไปที่คลินิกเนี่ยที่พี่ featuring กันเนี่ย คนที่เป็น follower หรือเป็นสมาชิกหรือว่าเป็นในแก๊งของพวกเราเนี่ยที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยก็จะได้สิทธิพิเศษซึ่งอันนั้นเดี๋ยวพี่ค่อยพูดถึงนะครับโอเคย้อนกลับมาก่อนนะครับกลูตาไทโอนเนี่ยแม่งมาได้ยังไงวะ ร่างกายแม่งสังเคราะห์ยังไง อ่ะเราพูดในแง่นี้ก่อนนะร่างกายแม่งสังเคราะห์ยังไง ร่างกายเนี่ยมันเริ่มต้นเนี่ยมาจากแอลกลูตามีนก่อน คุณคุณไหม คุณคุณคำว่าแอลกลูตามีนไหม แอลกลูตามีนเนี่ยมันเป็น not essential acid หรือว่ากรดอะมิโนที่ไม่จำเป็น เพื่อนๆอาจจะเคยไว้ได้ยินไว้คำว่ากลูตามีนเนี่ยแต่เดี๋ยวพี่จะขยายความให้ฟังไว้ซึ่ง ตัวกลูตามีนเนี่ยแหละมันคือ key ในการสร้างกล้าม ซึ่งใช้ได้ทั้งเคสที่ใช้สารกระตุ้นและเคส natural หรือว่าเคสสายธรรมชาตินะครับโอเค เอ่อแอลกลูตามีนเนี่ย มันจะ แปลงเป็นตัวกรดกลูตาเมตด้วยกระบวนการเนี่ยเขาเรียกว่า glutaminolysis ก็คือไอกระบวนการเนี่ยช่างแม่งเหอะฟังผ่านๆคือมันการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันเกิดขึ้นภายในตับในไตในกล้ามเนื้อนะครับโดยโดยเกิดจากเอนไซม์ตัวหนึ่งมันชื่อว่า glutaminase enzyme นะครับทีนี้เมื่อกลูตามีนนะครับ L-กลูตามีนแปลงมาเป็นกรดกลูตาเมต มันจะรวมตัวกับตัวอะมิโนตัวหนึ่งที่เป็นตัวอะมิโนกึ่งจำเป็นหรือที่เรียกว่า semi essential acid เอ่อ amino acid นะครับ เรียกว่าซิสเตอีน อ่า glutamate acid รวมกับซิสเตอีน เราจะได้ gamma glutamyl cysteine เอาละเว้ย เริ่มเยอะแล้วเว้ย ไอ้ gamma glutamyl cysteine เนี่ย ตัวเนี้ยมันยังใช้ไม่ใช้การไม่ได้ มันจะไปฟอร์มกับซิสเตอีนอีกทีหนึ่ง อ่าเพื่อให้นำมาใช้ได้ กลายเป็น glutathione synthase syn อ่า synthetase ตัวเนี้ย glutathione synthetase เนี่ย ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ละ ไปทำกระบวนการในการแบบ antioxidant ไปทำกระบวนการในการลดอัตราของ apoptosis อะไรต่างๆนานาไปทำกระบวนการเพื่อให้ผิวพรรณของเราสว่างกระจ่างใสขึ้น ทีเนี้ยเมื่อเมื่อมีการใช้งานเกิดขึ้นแล้ว มันจะ turn ไปเป็น ตัว oxidized glutathione อีกทีหนึ่งหรือที่เรียกว่า จี เอส เอส จี และตัว จี เอส เอส จี มันก็จะย้อนนำกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นมันมีการ cycle ตลอด มันมีการ cycle ตลอด นั่นเท่ากับว่า สำหรับคนที่เริ่มดูแลตัวเองช่วงแรก ของการที่จะ บริโภคตัวแอลกลูตามีนเพื่อให้ได้ กลูตาไทโอนเนี่ย ช่วงแรกๆเราอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึก แต่ว่าถ้าเราค่อยๆดูแลมันไปเรื่อยๆค่อยๆบริโภคมันไปเรื่อยๆ ค่าของกลูตาไทโอนจะสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง อืมเพราะเพราะด้วยความที่มันสามารถรีไซเคิลตัว ตัวกลูตาไทโอน synthetase เนี่ยที่มันไม่ได้เอามาใช้งานอ่ะ พอใช้งานปุ๊บมันก็วนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งได้นั่นแหละ เออมันดีตรงนี้นะครับฉะนั้นมันมันดีแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็เป็นในลักษณะของ long term เราก็ย้อนกลับมาเว้ยว่าเฮ้ยไอตัวแอลกลูตามีนที่พี่อาพูดถึงเนี่ย แล้วมันช่วยอะไรได้อีกวะแอลกลูตามีนหลายคนก็จะอ๋อฟื้นฟูกล้ามเนื้อฟื้นฟูกล้ามเนื้อแล้วก็จบถูกป่ะแต่ว่ามันช่วยฟื้นฟูในลักษณะที่ว่าหนึ่งเนี่ยมันเป็นเอ่อ muscle protein synthesis หรือว่ามันช่วยในการสังเคราะห์ โปรตีนในกล้ามเนื้ออันนี้หนึ่ง สองเนี่ยมัน decrease muscle เอ่อ decrease muscle breakdown หรือว่าเอ่อ decrease muscle catabolism ก็คือลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ อ่ะอีกอย่างหนึ่งมันช่วยเรื่องของเอ่อ fatigue reduction fatigue reduction เนี่ยมันคือลดอาการเมื่อยล้าระหว่างฝึกซ้อมหรือว่าหลังจาก หรือระหว่างซ้อมอ่ะอีกหนึ่งอย่างคือมันช่วยเรื่องของ immune system ทีนี้แอลกลูตามีนอ่ะมันได้มาจากไหน ก็ได้มาจากพวก เนื้อสัตว์อะไรพวกนี้แหละ มันก็คือกลุ่มกรดอะมิโน แต่ความเป็นจริงอ่ะมันได้ไม่เยอะเว้ยกินพวกนี้มันได้ไม่เยอะ คือกินเนื้อสัตว์กินสารอาหารประเภทโปรตีนเพื่อเอาแอลกลูตามีนอาจจะได้ไม่ได้มากพอ เออเราอาจจะต้องบริโภคจากปัจจัยภายนอก เพราะว่าด้วยความที่มันไม่จำเป็น อืมมันเป็นตัวอะมิโนที่ไม่จำเป็นหรือ non essential amino acids ฉะนั้นเนี่ยการบริโภคเพิ่มเพื่อคาดหวังผลลัพธ์ในแง่ที่เป็น positive ย่อมดีกว่า โอเค ทีนี้ถ้าถามถึงอ่ะ เฮ้ยพี่แล้วผมต้องกิน พวกแอลกลูตามีนอ่ะ ประมาณไหนถึงจะช่วยได้วะอ่ะ ถ้าพี่แนะนำสำหรับคนที่ออกกำลังกาย คือพี่แนะนำเนี่ย <coughs> ขั้นต่ำนะ ขั้นต่ำซึ่งขั้นต่ำของพี่อ่ะคือค่อนข้าง dosing ค่อนข้างสูง มันจะอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมต่อวัน ใช้คำว่า ยี่สิบ กรัมต่อวันนะ ไม่ใช่มิลลิกรัมนะครับเพราะว่า เราต้องการเยอะ บางเจ้าที่ขายตัว แอลกลูตามีนอ่ะบางทีมีแค่ไม่กี่กรัมเองอาจจะแบบ อาจจะเป็นแค่พอชั่นนึงอาจจะแค่หนึ่งถึงสอง แต่แต่มีของยี่ห้ออะไรนะ ไม่พูดไม่พูดชื่อยี่ห้อดีกว่า มันจะดูเป็นการโปรโมทมากเกินไป เอาเป็นว่าลองไปดูในแต่ละยี่ห้อว่ายี่ห้อไหนเนี่ยได้ปริมาณสูงสุด ซึ่ง <coughs> ตัวแอลกลูตามีนเนี่ยเอาจริงนะเว้ย คนแม่งไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันเว้ย ชอบถามแต่พี่ครีเอทีนดีไหมครีเอทีนเนี่ยแม่งมีแต่ครีเอทีน คนแม่งจะไปแบบโฟกัสแต่ว่ากูจะเพิ่มแรงเพิ่มแรงเพิ่มแรง แต่เชื่อไหมว่าศาสตร์และศิลป์ของการสร้างกล้ามเนื้อ ไม่ใช่เอาแต่แรงใส่เข้าไป แต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัวหรือการฟื้นฟู อืมมันคือศาสตร์และศิลป์ เออไอ้แบบเพิ่มแรงหรือมึงจะเล่นมึงจะขยี้ยังไงไม่ยากหรอก บางทีมึงอยากมึงอยากบี้ตัวเองให้เยอะๆมึงลองเลยเดินไปหาพี่นักกล้าม บอกพี่ผมขอเล่นตามพี่เลย พี่เล่นอะไรผมเล่นด้วย เท่านั้นแหละ การฝึกในวันนั้นมึงจะเป็นนรกทันที เห็นไหมจริงๆแม่งไม่ยากเลย เออแต่หลังจากนั้นน่ะ before that อะหลังจากนั้นน่ะมึงจะทำยังไงให้อัตรา stimulate หรืออัตราการฟื้นตัวอัตราการสังเคราะห์กล้ามเนื้อ ไปในทิศทางที่มัน อยู่ในเลเวลที่มัน average กัน อันนี้มันคือศาสตร์และศิลป์อย่างที่บอก เออแล้วคนแม่งชอบให้ให้ความสำคัญแต่ไอเนี่ยครีเอทีนอย่างที่พี่พูดไป แม่งไม่ได้ให้ความสำคัญกับแอลกลูตามีน จริงๆ แม่งกลายเป็นลูกเมียน้อยพี่แม่งแดกตลอด กูให้เด็กเด็กแม่งกินตลอดเลยเด็กในทีมอะให้แม่งกินตลอด โอเค ทีนี้ปริมาณที่เหมาะสม ยี่สิบ กรัม อืมยี่สิบกรัม แต่ว่ามันสามารถ max dose ไปได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบ กรัมเลยนะครับ กินเยอะดีกว่า โอเค พี่ก็จะให้เด็กกินอ่ะอยู่ที่ประมาณ สิบ กรัม หลังออกกำลังกาย จากนั้นเนี่ย สิบ กรัมก่อนนอน เพราะว่าช่วงนอนหลับนี่แม่งฟื้นตัวดีที่สุดนะครับ นั่นเท่ากับว่า เฮ้ย เอ็งอยากให้ผิวพรรณดี ฟื้นตัวได้ดี สร้างกล้าม พี่แนะนำแอลกลูตามีน วิตามินลูกเมียน้อย กูแดกทุกวัน เออ <laughs> ก็จบไปนะครับผมก็อย่างที่พี่พูดไปในทางต้นๆคลิปว่า เฮ้ย เดี๋ยวต่อไปพี่จะมีการ featuring ของ FLEX X Clinic จุดๆๆ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อะไรแนวเนี้ยเรื่อยๆ แล้วก็แน่นอนสำหรับคนที่ติดตามก็จะสามารถแบบได้สิทธิพิเศษหรือโค้ดส่วนลดบาบานู่นนี่นั่นว่ากันไป ซึ่งมันเป็นหัตถการสำหรับผู้ชายเล่นกล้าม คือจริงๆอ่ะมันมันมันไม่ค่อยมีอะไรพวกนี้นักหรอก คลินิกที่จะทำอะไรพวกนี้แต่ว่าเขามีและเขาต้องการส่งต่อ key message ว่าเฮ้ยเขารับนะ เดี๋ยวรอดูต่อไป ก็จะเป็นคอนเทนต์ถัดๆไป ก็หวังว่า พวกเองก็น่าจะสนุกกับเรื่องพวกนี้นะ โอเค บ๊ายบาย